กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยครั้งที่ แปดสิบสี่ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Sawat Tasila รหัสเพียร ห้าหนึ่งหกเจ็ด ครับ บัดนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบสี่ ที่ข้าพเจ้านาย Sawat Tasila ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสตาเทวะมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาคาริโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทังจตาริปุริสายุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ สิบรัตนสูตร ยานิทพุตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวันตริเคสเพ วะภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสกจสุนันตุภาสิตังตสมาหิภูตานิสาเมธา สัพเพเมตังกโรธรรมนุสิยาปชายทิวาจรัตโตจาหรันติเยภริงตสมาหิเนรคตอปมัตตา ยังกินจีวิตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังเอ นะโนสมังอติตถาคเตนะธัมปีพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัจจคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะตเมนะสมาธิกินจิธัมปีธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยัมพุทธเสโตปริวันนยีสุจิง สมาธิมานันตาริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิจติธัมปีธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคราอัฏฐาสตังปสัทธาจตาริตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหพลานิธัมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนานิกามิโนโคตมะศาสนัมหิเตปฏิปตามตังวิไคหารธามุทานิพุติงปุญชมานาอิธัมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยทินทขีโรปทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตปิอสัมปกัมปิโยตตูปมังสปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจจปสติธัมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติปุสัพปมัตตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สหวสาทัสนสัมปทายาตยสุธัมมาชหิตาภวันติสกยทิฏฐิวิจิกิจขีตัญจาสีลพตังวาปิยทัตติจินจิจตุหปเยหิจวิปมุตโตสจาพิธานานิอภัพโพกาตุงอิธัมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนะวจายุทธเจตสาวาอภัพโพโสตสะปฏิจฉาทายาอภัพพทาทิ ทัปทัสสาวุตตา อิธัมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วนะปคุมเพยถาพุสิตาเคกิมานามาเสปทามสมิงคิมเหตถูปมังธรรมวรังอเทสเยนิพพานคามิง ปรมังหิตายะธัมปีพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวโรวรัญญูวรโตวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสเยอิธัมปีพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ชินังปุรานังนวังนาทีสัมภวังวิราชตกิตตายติเกภวัสมิงเตขินาพิชาวิรุณชันทานิพพันติทิรายถายัมปทีโปอิทัมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยานิธาพุตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวันตริเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนามัสสามสุวัตถิโหตุ ยานิธาพุตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวันตริเคตถาคตัง เทวมนุสปูชิตังธัมมังนามัสสามสุวัตถิโหตุ ยานิธาพุตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวันตริเค ตถาคตังเทวมนุสปูชิตังสังฆังนามัสสามสุวัตติโหตุ สัพพโรควินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวาสพพิติโยวิวัชชันตุสัมพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะปิวัตนสี ลิสนิจังอุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาตันติอายุวันโนสุขังพลัง